ตอนนี้ผมเดินทางมาถึง Toyota Museum แล้วนะครับ ก็จะไม่เหมือนของเมื่อวานนะครับ เมื่อวานโชว์เฉพาะของ Toyota อย่างเดียว แต่ตอนนี้จะมีโชว์รถหลายยี่ห้อมากเลย อันนี้ก็เป็นสวนสนามหญ้าเนาะ สวยดี เห็นมุมของบริเวณเมืองข้างนอกด้วยนะ อันนี้คือ Toyota Model AA นะครับ เป็นรถรุ่นแรกของ Toyota ที่ผลิตขึ้นมา นี่คือข้างในนะครับ ซื้อตั๋วเข้ามาแล้วนะครับ ราคาตั๋วก็ 1,000 เยนนะครับ ผู้ใหญ่ ก็เดี๋ยวขึ้นไปชั้น2แล้ว ก็เดี๋ยวไปดูข้างบนต่อ ชั้น2ชั้นนี้เป็นรถคลาสสิกหมดเลยนะครับ เนี่ยจะเห็นประมาณแบบเนี้ยเป็นรถโบราณ ก็ที่อยากมาเห็นเนี่ยอยากดู Mercedes-Benz Cadillac และ Volkswagen นะ เดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่าว่าจะเจอรถที่ผมอยากเห็นหรือเปล่า อันนี้เป็นรถเบนซ์นะครับ มันคือ3ล้อนี่แหละ แล้วเขาก็ใส่เครื่องยนต์ข้างหลัง อันนี้เป็น Daimler Type 45 เป็นรถที่ใหญ่มาก เดี๋ยวลองดูข้างใน นี่คือข้างในอะมีแต่มีพวงมาลัยอะไรเหมือนรถปกติแหละ เป็นเบาะหนัง แต่ข้างหลังอะ โอ้โห คือแบบ ที่นั่งกว้างมากอะ ของ อ๋อ อันนี้ Volkswagen นะครับ เจอละ สวยมากเลย ชอบไฟมันอะ แล้วก็ความโค้งของการออกแบบอะ สวยดีอะ อันนี้เป็นรถของประธานาธิบดีอเมริกานะครับ รูสเวลต์ ที่ใช้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2อันนี้เป็น Cadillac นะครับ ซีรีส์ 60 นี่ก็ได้มาเห็นจริงๆละ เบนซ์ 300 SL นะครับ เป็นรถที่ชอบอีกคันหนึ่งเลยนะ เหมือนปีกนกที่เปิดออกมาอย่างเงี้ย นี่คือข้างในห้องผู้โดยสารนะครับ ขึ้นมาชั้น3จะเป็นรถของปี 50 ถึงปัจจุบันนะ Toyota Crown Model RS อันนี้เป็น Cadillac นะครับ Eldorado เป็น คันรถที่ยาวอ่ะ ดูดิ ข้างหลังมัน เดสันซันนี่ แล้วก็กลายเป็นนิสสันซันนี่ต่อมา อันนี้เป็นโตโยต้าโคโรล่า รูปนี้นะครับเป็นพิธีเปิดรถไฟชินคันเซ็นสายแรกนะครับของญี่ปุ่น ก็สร้างเสร็จทันโอลิมปิกฤดูร้อนปี 1964 เลย อันนี้เป็น Toyota Sport 800 อีกอันหนึงก็เป็น 2000 GT อันนี้ Ford Mustang โลโก้มันจะเป็นรูปม้าที่อยู่ด้านหน้า โห ใช้ได้เลย ข้างในตกแต่งด้วยสีแดงนะ รถคันนี้ Ferrari สังเกตอะไฟตัวเนี้ยมันจะเปิดออกมาได้เหมือนไฟตากบอะ เออ ชอบดีไซน์มันอะ อันนี้ Lexus LFA โอ้ sport car ที่แบบสวยมาก นี่ข้างใน โอ้ข้างหลังสวยมากเลยนะ ท่อไอเสีย3ท่อ เออ Toyota Prius นะครับ คันนี้เขาบอกว่ามันเป็นรถไฮบริดคันแรกของ Toyota เลย อันนี้ Toyota Mirai นะครับ ก็เป็นรถพลังงานไฮโดรเจนคันแรกของ Toyota Fuel Cell เนี่ย อันนี้คือขั้นตอนการพัฒนารถยนต์นะครับ ก็จะมีการวาดไอเดียสเก็ตออกมา ทำโมเดลจำลองเนี่ย แล้วก็เป็นขนาดใหญ่ขึ้น ออกแบบชิ้นส่วน ออกแบบโดยคอม ทำตัว prototype แล้วก็ออกสี Color Design Driving Test แล้วก็ได้มาเป็นรถ อันนี้เป็นรถแข่ง อันนี้เป็น DMC นึกถึงหนัง Back to the Future เลยอันเนี้ย สวยมากสวยมาก ประตูเปิดออกมาเหมือนปีกนก นี่เป็น Toyota Sienna ชอบประตูมันอ่ะ เออ ออกมาสวยดี นี่คือข้างใน เป็นรถสี่ที่นั่ง เออ Toyota Seven อันนี้เป็นรถแข่ง museum ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ว่าจะเดินทางกลับแล้วนะครับ
Should you encounter any trouble on the train, please notify a station attendant.